แจ้งข่าวดีรัฐให้ความช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาบ้านไหนมีลูกมีหลานที่กำลังเรียนอยู่บ้างต้องการความช่วยเหลือ ยื่นเอกสารผ่านแอปพลิเคชันดังนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆให้กับพี่ป้าน้าอาทุกคนได้รับทราบกันดีเช่นเคยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาแจ้งเตือนข่าวดีนะคะบ้านไหนที่มีลูกมีหลานที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะคะหรือว่าวัยนักศึกษานะคะต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเป็นการเขาเรียกอะไรอะทุนการศึกษานั่นเองนะคะแต่อันนี้เขาไม่ได้แจกฟรีนะคะเขาให้กู้นั่นเองค่ะผ่านแอปพลิเคชันกยศ Connect นะคะหรือว่าเว็บไซต์กยศซึ่งสามารถยื่นทำออนไลน์ได้เลยนะคะหรือใครที่ไม่สะดวกยื่นเองก็สามารถติดต่อได้ที่สถานศึกษานะคะเขามีครูแนะแนวใช่ไหมทำการทำเอ่อให้ที่ธุรการนั่นเองนะคะซึ่งตัวบุ๋มเองก็เป็นศิษย์เก่าจากกยศนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะแต่ขอเตือนนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากกู้นะคะเช็คศักยภาพของตัวเองดีๆนะว่าตัวเองนั้นมีความรับผิดชอบในการจ่ายหนี้ตรงนี้ไหมนะคะเพราะมันเป็นหนี้นะคะทุกคนและเขาฟ้องจริงนะคะฟ้องยันผู้กู้แล้วก็ผู้ค้ำนั่นเองนะคะอันนี้บุ๋มเคยมาแล้วนะโดนหมายศาลมาแล้วนะก็เลยอยากจะมาบอกให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะแล้วก็เรื่องนี้นะคะเรื่องกยศก็เป็นจุดเริ่มต้นของบุ๋มนะคะให้บุ๋มมาทำช่องจนถึงวันนี้นั่นเองนะคะเอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันนะคะสำหรับกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศค่ะได้เปิดระบบให้ผู้กู้ยืมเงินประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะโดยนักเรียนนักศึกษานะคะเป็นผู้กู้ยืมรายใหม่ก็สามารถยื่นแบบคำขอขอกู้ยืมผ่านแอปพลิเคชันกยศ Connect นะคะหรือว่าเว็บไซต์กยศภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับผู้กู้ยืมรายใหม่หรือว่ารายเก่านะคะต้องยื่นแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมและลงนามแบบยืนยันเบิกเงินกู้ยืมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นี้ค่ะซึ่งผู้กู้ยืมเองนะคะจะได้รับค่าครองชีพเดือนแรกนะคะภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่สถานศึกษาตรวจสอบยืนยันข้อมูลและแนบเอกสารการกู้ยืมของผู้กู้ในระบบ ดี เอส แอล เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะทางกองทุนกยศนะคะก็ได้จัดเตรียมวงเงินกู้ยืมกว่า สี่หมื่น ล้านบาทนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษากว่า หกแสนสี่หมื่น รายนั่นเองนะคะครอบคลุมผู้กู้ยืมในสี่ลักษณะนะคะนั่นก็คือเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะศึกษาในสาขาที่มีความต้องการหลักซึ่ง มีความชัดเจนของการผลิตกำลังคนและมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศค่ะ สามนะคะ ศึกษาในวิชาสาขาที่ขาดแคลนนั่นเองนะคะ หรือว่ากองทุนมุ่งส่งเสริมเป็นพิเศษค่ะ สี่ค่ะ เรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศนะคะ ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตและปริญญาโทนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องๆคนไหนหรือพี่ป้านาคนไหนที่อยากให้ลูกหลานกู้ยืมนะคะ โทรได้เลยนะคะที่ call center ค่ะ กยศนะ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งหก สี่แปดแปดแปด นะคะ หรือว่าเข้าไปศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมบนเว็บไซต์ e student loan dot or dot th นะคะ ได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะกู้นะคะ ก็ตรวจสอบเช็คศักยภาพของตัวเองให้ดีนะว่าแบบมีความรับผิดชอบมากพอไหม ใช้หนี้ในภายภาคหน้าหรือว่าอนาคตเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานั่นเองนะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ